สวัสดีครับ มาเปลี่ยนแบตครับผม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ อันนี้ nmax ลูกค้าเลือกแบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ พอดีใส่กล่องโยซ่ามาก่อน ครับผมยี่ห้อ TWR นะครับ โทษทีพี่มามืดหน่อย
กำลังเล็งว่าจะมุฟมาตรงนี้แล้ว
ไม่มีไฟใช่ไหมตรงนั้น ขยับมาตรงนี้หน่อยก็ได้
ก็หาทางเลย
ปึ๊บ ขี่บ้างไหมพี่หรือว่าขี่ประจำแหละ
ขี่แล้วครับผมลืมปิดสวิตช์ไฟไม่มีเลยนี่
อะไรนะ
ผมลืมปิดบิดกุญแจทิ้งไว้เอง
อ้อเหรอ
ไม่มีใครลืมมาผมนี่นะครับลืมเอง
ไม่ขี่บ่อยไหมปกติ
บ่อย
ใช้ปกติแล้วใช่ไหม
มีกุญแจ
ตัวนี้ผมประกันแบต1 ปี แล้วก็อายุงานณตอนนี้ที่ประเมินไว้ครับประมาณ5
เองนี่จ้างโรงงาน
อันนี้ทำเองครับ ประกอบเองเนี่ยครับตัวนี้ ใช่เป็นล็อตแรกๆพี่ลองยกดูดิ
เบามากเลย
ใช่
อันนี้มัน5 แอมป์ป่ะ
5 แอมป์ครับแต่กำลังมันเหลือเฟืออยู่แล้ว
โอเคใช่ไม่มีประเด็นนะ
เพราะว่า ผมมีคันหนึ่ง nmax แต่ล้มพัง
อ๋อ
นั่นก็ใช้อยู่ไอ้คันนี้ก็ใช้ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้เองแล้วจะให้คนอื่นใช้มันก็
ใจไม่ดี
กระไรอยู่นะพี่เนาะ
ผมเยอะมันมืด
ได้อยู่พอได้อยู่ มืดกว่านี้ก็เคย
ผมเกรงว่าวันอาทิตย์กลัวร้านเริ่มมันจะไม่ค่อยเปิดไงโทรหาเลยดีกว่า
ส่วนใหญ่ผมถ้าไม่ติดธุระอะไรก็เปิดนะพี่ แต่ว่าปัญหาของมันก็คือว่า แบตบางทีมันขาด
ผมกลัวอย่างเงี้ยเพราะว่ามอไซค์มันหาร้านแบตมันยากกว่ารถยนต์นะ บางร้านไม่ค่อยมีเขาไม่ค่อยมีมาเปลี่ยน
คือถามว่ายากไหม มีแต่มันไม่มีมาเปลี่ยนแล้วก็ มีแล้วก็ บางทีมีก็ไม่ตรงเงี้ยมีก็แบบ ใส่ไหมอะอะไรเงี้ยพี่
นั่นแหละครับปัญหา
ยิ่งเป็นพวกบิ๊กไบค์ยิ่งลำบากเลย
ใช่บิ๊กไบค์ของพี่ร้านนี้ทำบิ๊กไบค์เนาะ
ใช่ครับมีด้วย
บิ๊กไบค์โดยเฉพาะเลย
ช่วงนี้ก็หนักหน่อยพี่ หนักในที่นี้คือ
งานเยอะ
ไม่ครับ
เศรษฐกิจ
เออ มันเป็นรถของเล่นนะพี่
อันนิดนึงนะผมคิดว่าจะซื้ออย่างเงี้ยแต่ว่าเอาจริงๆนะ ขับอย่างนี้สบายกว่า
พูดอีกก็ถูกอีกพี่
แต่มันแล้วแต่คนพี่
ไม่
ของผมแบบไปกับแฟนไง
ถ้าใช้งานนะ
อืม
ยังไงก็สบายกว่าครับ
ขับโง่ๆไม่ต้องคิดอะไรผม
จากใจพี่จากใจเพราะว่าถ้าพี่ซื้อคันนั้นมามันกลายเป็นลูกรัก แล้วมันก็จะแบบว่ารถคันเป็นแสนดูแลแม่ง
ที่พูดถึงผมซื้อเอนดูโรมาแต่พอไปเอนดูโรกูไม่กล้าเข้าป่าเลยสงสารรถเวลาล้ม
เออเพราะเรารู้สึกเสียดายว่ารถ มันแพง
สุดท้ายกูซื้อมากูต้องขายทิ้งทั้งที่แบบไอ้เหี้ยคือไม่ได้มันไม่ค่อยมีเวลาไปขับจริงๆไงพอไปขับจริงก็แอบสงสารรถอีก
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า เราซื้อเพราะว่า แค่เราอยากได้
<laughs> จริง ผมซื้อ CRF มา ปีกูเข้าป่าครั้งเดียวแค่นี้แม่งไม่คุ้มเลย
คือซื้อเพราะอยากได้พี่แค่นั้นแหละ ลูกค้าบิ๊กไบค์เหรอ น้อยนะพี่ซื้อมาใช้งานเพราะเอาจริงๆอ่ะมันใช้งานแบบ
ไม่ได้สบายเท่าไหร่
ใช่ครับถ้าใช้ในเมืองอ่ะถ้าคนไม่คล่องถึงคล่องก็เถอะ บางทีเราก็หงุดหงิดอ่ะ
เนี่ยไซส์เนี้ยโอเคละ แต่เดี๋ยวผมไปซื้อเพิ่มอีกคันนึงไงกะว่าจะซื้อแค่ X Max นั่นแหละ
อ้าวโอเคไม่ยัง
มันยังมุดได้พี่
เอาจริงพี่ไม่ว่ารถไซส์ไหนมันก็มุดได้หมดแหละแต่ว่า
อืม
<coughs> ถ้าเอาความเหนื่อยอ่ะ ยังไงซะคือมันก็เถียงไม่ได้แล้วว่ารถใหญ่มันต้องเหนื่อยกว่า
ผมขับทำงานไกลไงผมไปทำงานพระโขนงนู่น
อ่ะถ้างั้นพระโขนงที่เจอสถานการณ์รถ แน่น
อืม
อยู่แล้วถูกไหม ถ้าพี่ไปนั่งขี่รถใหญ่ก็
เมื่อย
เหนื่อยอ่ะเขาเรียกเหนื่อยเหนื่อยพี่
เคยขับแล้ว มันเมื่อยเมื่อยชิบหายกว่าจะไปถึง
แล้วยิ่งทักแล้วยิ่ง
กว่าจะข้างทางที่จะอัดได้แม่งมีนิดเดียว
ใช่แล้วยิ่งทักษะเราแบบไม่ได้แบบ เก่งเวอร์วังอะไรเงี้ยนะยิ่งเหนื่อยอ่ะ
ตัวรองน็อตมันไม่ค่อยดีใช่ไหม
น็อตตอนนี้ผมกำลังหาเนี่ยอยู่ พี่ขอไฟพี่หน่อย
เนี่ยเรื่องกัน มันได้ยินเสียง
แบตเก่าอยู่ไหนพี่
เอาแบบก่อน แต่ถ้าจะเอาน็อตเลยพี่อยู่ตรงนี้
เอาน็อตมา น่าจะอยู่ในเนี้ย ขอน็อตลูกค้าหน่อย
ไม่เป็นประเด็นครับเอาไปเถอะยังไงผมก็ต้องแก่อยู่ดี
ผมกำลังหาน็อตพวกนี้อยู่ไงว่ามัน จะเอาจากที่ไหนได้เพราะมันลำบากเหลือเกิน
ปกติครั้งที่แล้วเขาก็ให้มาตัวเดียวทำไมไม่ให้มาสองตัว
จริงๆให้2ตัวพี่ยี่ห้ออะไรครับ
จำยี่ห้อไม่ได้เดี๋ยวผมให้ดู
จริงๆแล้วมันต้อง2ตัวพี่ยังไงก็ต้อง2ตัวครับถ้าได้มาตัวเดียวแสดงว่า หลุด QC หรือไม่ก็มันลืมใส่มาให้
ผมไปทำที่ร้านไงแล้วเขาก็ส่งมาที่ร้านผมก็ไม่ได้เปิดดูหรอก ใส่เสร็จกูก็สตาร์ทกลับบ้านแล้ว
ยังไงก็ต้อง2ครับ
จะเตี้ยกว่าเดิมหน่อยนึง
ใช่ครับ แต่ด้วยกำลังแล้วเหลือครับเพราะว่าที่ผมกล้าพูดเพราะว่าเราใช้เองมาแล้วไง เรารถวิ่งงานนะพี่มันไม่ใช่รถแบบ นี่คือปัญหาพี่โทษเดี๋ยวผมอยู่ครับพี่ นี่คือปัญหาที่ผมเจออยู่ว่าผมต้องหาน็อต ให้ลูกค้าให้ได้ เพราะน็อตตอนนี้ลูกค้าถ้าลูกค้าไม่เป็นอย่างเงี้ยเราต้องคิดเผื่อว่า กำลังแก้ไขอยู่ เพราะลูกค้าไม่ได้เก่งเหมือนกันทุกคน
ถูกถ้าของผมนี่ไม่รู้เฮียอะไรเลย แทบจะไม่ซ่อมอะไรเองเลย
ใช่พี่ผมต้องคิดเผื่อหมดทุกอย่างว่า ถ้าลูกค้าเป็นแบบนี้ ต้องแก้ยังไง เดี๋ยวมีต้องมีอัปเกรดเรื่อยๆ มีปัญหาโทรหาได้ตลอดเลยนะพี่
ได้ครับ
นี่คือขี่พระโขนง
ใช่ครับ
กี่โลแล้วพี่รถ
ไม่รู้ผมตอนนี้90,000 กว่า
ผมแสนกว่า
ในช่วงนี้ work from home โทรศัพท์เยอะหน่อย อันนี้มันเต็มมาอยู่แล้วใช่ไหมพี่บอล
เต็มแล้วพี่ ผมต้อง test ชาร์จก่อนส่งงานหมดทุกลูก โอเค เดี๋ยวพี่แป๊บนึง ใช่แล้วพี่ขี่ก็ไม่ได้เร็วมากใช่ไหม
ไม่
ขี่ปกติอยู่แล้ว80
ไม่แปดหรอกแต่ผมก็
100ไหม
ร้อยเนี่ย
แต่พออย่างว่าแหละเข้าเมืองมันจะเร็วไปไหนพี่ใช่ป่ะ
นั่นแหละแล้วพอหลุดไปถึงเข้าเมืองเรียบร้อย แต่ผมก็เก่งนะ สเปคจริงๆมันใช้แบต7แอมป์หรือ5แอมป์เนี่ย
ที่ตัวแบตอ่ะมันจะเป็น YTZ7V แต่ว่า 7V จริงๆมัน6 แอมป์กว่า
แต่ว่า5ก็เพียงพอต่อการ
ใช่ เหลือเฟืออันนี้มัน5เต็มนะพี่มันคือมันไม่ได้5แบบถ้าเป็นเบอร์ 5เวฟเนี่ย YTZ 5
ไม่ได้สี่ ไม่ ได้สี่กว่า
ใช่ไม่ได้4กว่า
ผมวันใส่น็อตก่อนนิดนึง
ได้
แบบน็อตที่เลย น็อตแหลมๆหัวแหลมๆสองตัว ไม่ใช่
รถผมแสนโลลูกปืนข้อเหวี่ยงแตก เพราะผมขี่โหด
เอาจริงผมร้อยเหมือนกันนะ100 โล ถึงได้จะสเกลไป X เนี่ย ไอ้ที่
ไม่คำว่าโหดผมเนี่ย มันไม่ได้มีพักไงพี่
อ๋อ
เต็มแม็กตั้งแต่ออกจากหน้าบ้านยัน
เรียนกลับอ่ะ
ใช่
เลิก
คือวิ่งอย่างทรมานอ่ะต้องใช้คำนี้เลย
ผมแค่อยากทำแค่แบตเตอรี่แหละเพราะไอ้เนี่ยวิ่งเต็มที่เอาจริงเลยนะ115แม่งเกินไป ถ้าวิ่ง115นี่คือรู้สึกว่าเครื่องแม่งเต็มละ
ก็ต้องดูข้างพี่
แม่งไปไกลกว่านี้ไม่ได้ละ
ไม่ไปทำข้าง
ต้องทำไง ผมกะว่าเดี๋ยวกูเอาอีกคันมาแบ่งเบาเลย
เอาจริงก็แสน ตีซะว่าแสนโลก็คุ้มแล้วแหละ